สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ชินานางสวัสดิ์รำค่ะ
ส่วนผมอาจารย์ธนพลรามฤทธิ์ครับ พวกเราสองคนเป็นอาจารย์จากสาขาวิชาศิลปะดิจิทัลคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับผม
ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ก็จะพาไปทำความรู้จักกับสาขาวิชาศิลปะดิจิทัลค่ะ
ครับ
จะมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับประวัติสาขาวิชาจากหัวหน้าสาขาวิชาของเราครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งนภาจานันท์ครับผม
สวัสดีค่ะ หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาศิลปะดิจิทัล พัฒนามาจากสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศิลปะและการออกแบบ เริ่มเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในปีพ.ศ. 2548 และมีการปรับปรุงหลักสูตรเรื่อยมา จนถึงปัจจุบัน พ.ศ. 2563 มีนักศึกษารุ่นที่ 16 สาขาวิชาศิลปะดิจิทัล มีอาจารย์ผู้สอนอยู่ 5 ท่าน คือ ดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รุ่งนภา จะนันท์ เชี่ยวชาญด้านศิลปะการถ่ายภาพ และการออกแบบกราฟิกสื่อสิ่งพิมพ์ อาจารย์จิรายุทธ ประเสริฐศรี เชี่ยวชาญด้านแอนิเมชันและสื่อมัลติมีเดีย อาจารย์ชินานางสวัสดิ์รำ เชี่ยวชาญด้านการออกแบบกราฟิกและบรรจุภัณฑ์ อาจารย์ธนพลรามฤทธิ์ เชี่ยวชาญด้านเกมการ์ตูน และอาจารย์ประชาธิปมากมูล เชี่ยวชาญด้านจิตรกรรมและภาพประกอบ ในปีการศึกษา 2563 นี้ ขอยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านค่ะ